สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคน พบกับครูอุอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ สัปดาห์นี้ยังอยู่ในหน่วยที่ 1 เรื่องวันเวลา และเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ป.1 จะใช้หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานประวัติศาสตร์เล่มนี้นะคะ บทที่ 1 การใช้ปฏิทินในชีวิตประจำวัน ชีวิตประจำวันของคนเรามีเรื่องราวต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย จนทำให้ในบางครั้งเราอาจลืมเรื่องราวที่ผ่านมานานแล้ว บางครั้งเราต้องนัดหมายหรือวางแผนเพื่อจะทำสิ่งต่างๆ ในวันข้างหน้า ดังนั้นการจดบันทึกวัน เดือน ปี เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในอดีต ปัจจุบัน และในอนาคต จะช่วยเตือนความจำว่าต้องทำสิ่งใด ในวันใด เครื่องมือที่ช่วยให้รู้วัน เดือน ปี และเตือนความจำเราได้ดี เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ เรียกว่าปฏิทินค่ะ ปฏิทินเป็นเครื่องมือที่บอกวัน เดือน ปี ในปฏิทินจะมีวัน เดือน ปี และวันสำคัญต่างๆ ในช่วงเวลา 1 ปีบอกไว้ค่ะ ปฏิทินมีหลายแบบ อย่างเช่น ปฏิทินแบบแขวน ปฏิทินแบบตั้งโต๊ะ หรือปฏิทินแบบฉีกค่ะ เรามาดูกันค่ะ ว่าในปฏิทินเขาบอกอะไรเราบ้าง บอกเดือน บอกปีพ.ศ. บอกปีค.ศ. บอกวัน บอกวันที่ตามแบบสุริยคติ บอกวันที่และเดือนตามแบบจันทรคติ บอกวันสำคัญในแต่ละเดือน วันแรกของปีในปฏิทิน คือวันที่ 1 เดือนมกราคม วันสุดท้ายของปีในปฏิทิน คือวันที่ 31 เดือนธันวาคมค่ะ ในปฏิทินจะบอกวันเวลาเป็นสองแบบนะคะ เราไปดูแบบที่ 1 กันค่ะ แบบที่ 1 วันแบบสุริยคติ วันตามสุริยคติมีทั้งหมด 7 วัน นับเป็น 1 สัปดาห์ หรือ 1 อาทิตย์ มีทั้งหมด 7 วัน มีชื่อเรียกดังต่อไปนี้ค่ะ 1 วันอาทิตย์ 2 วันจันทร์ 3 วันอังคาร 4 วันพุธ 5 วันพฤหัสบดี 6 วันศุกร์ 7 วันเสาร์ เดือนตามแบบสุริยคติ มีทั้งหมด 12 เดือน มีชื่อเรียกดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เดือนมกราคม 2. กุมภาพันธ์ 3. มีนาคม 4. เมษายน 5. พฤษภาคม 6. มิถุนายน 7. กรกฎาคม 8. สิงหาคม 9. กันยายน 10. ตุลาคม 11. พฤศจิกายน 12. ธันวาคม เดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่าคม มี 31 วัน เดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่ายน มี 30 วัน เดือนกุมภาพันธ์ มี 28 หรือ 29 วันค่ะ เดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่าคม มีทั้งหมด 7 เดือน ได้แก่ มกราคม มีนาคม พฤษภาคม กรกฎาคม สิงหาคม ตุลาคม และธันวาคมค่ะ ต่อไป เดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่ายน มีทั้งหมด 4 เดือน ได้แก่ เมษายน มิถุนายน กันยายน และพฤศจิกายนค่ะ เดือนที่มี 28 หรือ 29 วัน มีเพียงเดือนเดียว ก็คือเดือนกุมภาพันธ์ค่ะเด็กๆ การอ่านวันแบบสุริยคติ คุณครูมีตัวอย่างการอ่านวันแบบสุริยคติมาเรียนดูนะคะ อย่างเช่น ปฏิทินเดือนนี้เป็นเดือนกรกฎาคม พศ 2564 ตัวอย่างค่ะ อย่างเช่น วันที่ 1 ค่ะ วันที่ 1 เรามาดูกันนะคะ ว่าตรงกับวันอะไร วันที่ 1 ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 1 กรกฎาคม พศ 2564 เราเรียกว่าการอ่านวันแบบสุริยคติค่ะ ต่อไป การอ่านวันแบบจันทรคติ การอ่านวันแบบจันทรคติ เป็นการอ่านวันแบบไทย วันตามแบบจันทรคติเรียกว่า วันข้างขึ้น และวันข้างแรมค่ะ วันข้างขึ้น หมายถึง วันที่เราเห็นพระจันทร์ค่อยๆสว่างขึ้น เริ่มจากวันขึ้น1ค่ำจนถึงวันขึ้น15ค่ำ นักเรียนสังเกตจากภาพนะคะ จากภาพตรงนี้นะคะ วันขึ้น3ค่ำ วันขึ้น3ค่ำตรงนี้ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าพระจันทร์จะค่อยๆสว่างขึ้น ต่อไปวันขึ้น 8 ค่ำและพระจันทร์จะสว่างเต็มดวง ในวันขึ้น 15 ค่ำค่ะ ต่อไป วันข้างแรม วันข้างแรมหมายถึง วันที่เราเห็นพระจันทร์ค่อยๆมืดลง เริ่มจากวันแรม 1 ค่ำจนถึงวันแรม 15 ค่ำ จากภาพนี้นะคะ วันแรม 3 ค่ำนักเรียนจะสังเกตเห็นว่า เมื่อกี้วันขึ้น 15 ค่ำพระจันทร์สว่างเต็มดวง เมื่อถึงวันแรม 1 ค่ำ 2 ค่ำแล้วก็ 3 ค่ำจากวันภาพนี้เป็นวันแรม 3 ค่ำพระจันทร์จะค่อยๆมืดลงนะคะ ต่อไปวันแรม 8 ค่ำและพระจันทร์จะมืดเต็มดวงในวันแรม 15 ค่ำค่ะ ต่อไปการเรียกชื่อเดือนตามแบบจันทรคติ มีชื่อเรียกง่ายๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ เดือนอ้าย เดือนอ้าย คือเดือนที่ 1 เดือนยี่ คือเดือนที่ 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 เดือน 11 และเดือน 12 ค่ะ การอ่านวันแบบสุริยคติและจันทรคติ ปฏิทินที่เราใช้ทุกวันนี้จะบอกทั้งวันแบบสุริยคติและจันทรคตินะคะ คุณครูมีตัวอย่างปฏิทินมาให้เรียนดู ยกตัวอย่างเช่น วันที่ 24 เราจะอ่านวันที่ 24 อย่างไร ตามแบบสุริยคติ แบบสุริยคติอ่านว่า วันเสาร์ที่ 24 กรกฎาคม พศ 2564 เป็นวันอาสาฬหบูชา การอ่านแบบจันทรคติ อ่านว่า วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ปีนี้เป็นวันอาสาฬหบูชาค่ะ มาดูภาระงานของวันนี้ค่ะ ให้นักเรียนทำแบบวัดและบันทึกผลการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ หน้าที่ 3 ถึงหน้าที่ 5 ค่ะ โดยใช้หนังสือแบบหัดเล่มนี้นะคะ แบบวัดและบันทึกผลการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ ในการทำแบบหัดหน้าที่ 3 ถึงหน้าที่ 5 นักเรียนจะต้องใช้ปฏิทินปีปัจจุบัน ในการตอบคำถามด้วยนะคะ ให้นักเรียนเตรียมปฏิทิน ไม่ว่าจะเป็นปฏิทินแบบตั้งโต๊ะ หรือปฏิทินแบบแขวนก็ได้นะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 3 ข้อที่ 5 ดูปฏิทินของปีปัจจุบัน แล้วเขียนวัน วันที่ และเดือนให้ตรงกับวันที่กำหนดให้ วันตามแบบสุริยคติ หมายความว่าเป็นการอ่านวันแบบสากลทั่วไป ข้อที่ 1 วันขึ้น 8 ค่ำเดือน 7 ตรงกับวันใด นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าจากโจทย์เขาจะให้คำว่าวันขึ้นกับวันแรมมานะคะ ซึ่งกับคำว่าวันขึ้นกับวันแรม เป็นการอ่านวันแบบจันทรคติ ให้นักเรียนเปลี่ยนวันแบบจันทรคติเป็นวันแบบสุริยคตินะคะ ซึ่งนักเรียนจะต้องดูปฏิทินของปีปัจจุบันนะคะ ประกอบในการตอบคำถามในข้อที่ 1 นี้นะคะ คุณครูจะทำข้อที่ 1 ให้ดูเป็นตัวอย่าง 1 ข้อก่อนนะคะ โดยเปิดปฏิทินนะคะ แล้วค้นหาคำว่าวันขึ้น 8 ค่ำเดือน 7 ว่าตรงกับเดือนใด ซึ่งปีนี้วันขึ้น 8 ค่ำเดือน 7 ตรงกับเดือนพฤษภาคมค่ะ มาดูกันค่ะว่าตรงกับวันที่เท่าไหร่ ปีนี้ตรงกับวันที่ 19 ซึ่ง 19 จะตรงกับวันอะไรคะ วันพุธ ให้นักเรียนนำคำว่าวันพุธที่ 19 มาตอบในข้อที่ 1 นะคะ วันขึ้น 8 ค่ำเดือน 7 ตรงกับวันพุธที่ 19 พฤษภาคม 2564 ค่ะ ส่วนข้อ 2 ถึงข้อ 6 รบกวนผู้ปกครองช่วยเด็กๆในการค้นหาวันต่างๆให้ครบทั้ง 6 วันด้วยนะคะ ต่อไปวันตามแบบจันทรคติ คือการอ่านวันแบบไทยค่ะ ก็คือวันข้างขึ้นกับวันข้างแรมนั่นเองนะคะ ข้อที่ 1 วันที่ 3 มกราคมตรงกับวันใด เช่นเดิมนะคะ คุณครูจะทำตัวอย่างให้ดู 1 ข้อก่อน ซึ่งวันที่ 3 มกราคม เราก็เปิดไปที่ปฏิทินเดือนมกราคมนะคะ ไปหาวันที่ 3 ค่ะ วันที่ 3 มกราคม ซึ่งปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะคะ ใต้เลข 3 จะมีคำว่าข้างขึ้นกับข้างแรมอยู่ข้างล่างนี้นะคะ ตัวเล็กๆด้านล่างนี้นะคะ ให้นักเรียนนำตัวเล็กๆด้านล่างเนี่ยค่ะ มาตอบในข้อที่ 1 ซึ่งวันที่ 3 มกราคมปีนี้ตรงกับวันแรม 5 ค่ำเดือน 2 ค่ะ ส่วนข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 6 เช่นเดิมนะคะ รบกวนผู้ปกครองช่วยเด็กๆค้นหาจากปฏิทินปีนี้เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 ดูปฏิทินของเดือนนี้ แล้วเขียนวันที่ตรงกับวันพระของเดือนนี้ให้ครบ เดือนนี้คือเดือนอะไรคะเด็กๆ เดือนนี้คือเดือนสิงหาคมค่ะ ให้นักเรียนเปิดไปที่ปฏิทินเดือนสิงหาคมนะคะ เดือนสิงหาคมก็คือเดือนที่ 8 นั่นเองนะคะ ให้เรามาสังเกตดูว่าในเดือนนี้มีวันพระทั้งหมดกี่วัน โดยการนักเรียนดูจากปฏิทินนะคะ ปฏิทินบางแบบจะมีรูปพระพุทธรูปอยู่ในวันพระ บางแบบก็จะมีรูปพระจันทร์อยู่ในวันพระนะคะ ซึ่งเดือนสิงหาคมปีนี้นะคะ วันพระจะตรงกับวันที่ 1 วันที่ 8 วันที่ 16 นักเรียนสังเกตที่มีรูปพระพุทธรูปนะคะ วันที่ 23 และวันที่ 31 ค่ะ หลังจากนั้นให้นักเรียนนำวันด้านล่างนี้นะคะ วันด้านล่างนี้ว่าเป็นวันแรมกี่ค่ำนะคะ มาเติมในข้อที่ 6 ตัวอย่างเช่น เดือนสิงหาคม พศ 2564 มีวันพระดังนี้ วันแรม 8 ค่ำเดือน 8 ทับ 8 เดือน 8 ทับ 8 หมายความว่าปีนี้มีเดือน 8 2 หนนะคะ แรม 8 ค่ำเดือน 8 ตรงกับวันที่ 1 นะคะ ให้นำคำว่าแรม 8 ค่ำเดือน 8 ทับ 8 มาตอบในช่องนี้นะคะ ต่อไปวันที่ 8 ตรงกับวันแรม 15 ค่ำเดือน 8 ทับ 8 เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปวันที่ 16 ค่ะ วันที่ 16 หลังจากวันแรม 15 ค่ำเราก็จะไปวันขึ้นนะคะคำตอบนี้ก็คือวันขึ้น 8 ค่ำเดือน 9 วันที่ 16 ก็คือวันขึ้น 8 ค่ำเดือน 9 นะคะ ส่วน 23 ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 9 ค่ะ เดือนนี้จะมีวันพระทั้งหมด 5 วัน ก็คือวันที่ 31 ด้วยนะคะ วันที่ 31 เป็นวันแรม 8 ค่ำเดือน 9 ค่ะ ต่อไปแบบฝึกหัดหน้าที่ 4 ข้อที่ 1 ดูปฏิทินของปีปัจจุบัน แล้วเขียนวันสำคัญของปีนี้ตามที่กำหนดทั้งวันตามแบบสุริยคติและแบบจันทรคติให้ถูกต้อง ก็จะให้วันสำคัญมานะคะ ให้วันสำคัญมาทั้งหมด 12 วันนะคะ ช่องต่อไปวันตามแบบสุริยคติ และวันตามแบบจันทรคติ มาดูข้อที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 1 วันมาฆบูชานะคะ วันมาฆบูชาปีนี้ตรงกับเดือนใด ให้นักเรียนเปิดปฏิทินปีนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วค้นหาคำว่าวันมาฆบูชา ในปฏิทินจะบอกวันสำคัญต่างๆไว้ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น วันมาฆบูชาปีนี้นะคะ คุณครูเจอแล้ววันมาฆบูชาปีนี้นะคะ ตรงกับเดือนที่ 2 ก็คือเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ปีนี้วันมาฆบูชาตรงกับวันที่ 26 นะคะ ตรงกับวันมาฆบูชา ให้นักเรียนนำคำว่าวันที่ 26 กุมภาพันธ์นะคะ มาเติมในช่องวันตามแบบสุริยคติค่ะ เติมว่าวันที่ 26 กุมภาพันธ์ค่ะ ต่อไปวันตามแบบจันทรคติ ให้นักเรียนสังเกตด้านล่าง จะมีคำว่าข้างขึ้นกับข้างแรมใช่ไหมคะด้านข้างล่างนะคะ ให้นักเรียนนำตัวหนังสือด้านล่างนี่แหละค่ะ มาเติมวันตามแบบจันทรคติ ซึ่งปีนี้นะคะ ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 ค่ะ ส่วนข้อ 2 ถึงข้อที่ 12 ให้ผู้ปกครองช่วยเด็กๆค้นหาวันสำคัญต่างๆ ให้ครบทั้ง 12 วันด้วยนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 5 ข้อที่ 2 เขียนวันที่ของเดือนนี้ลงในปฏิทินให้ถูกต้อง แล้วบันทึกวันสำคัญของนักเรียนลงในปฏิทิน เดือนนี้คือเดือนอะไรคะเด็กๆ เดือนนี้คือเดือนสิงหาคม พศ 2564 นะคะ ให้นักเรียนเปิดปฏิทินไปเดือนสิงหาคมนะคะ ปฏิทินเดือนสิงหาคม นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าวันที่ 1 ตรงกับวันอะไรคะ วันที่ 1 ตรงกับวันอาทิตย์ ให้นักเรียนนำเลข 1 มาเติมในแบบฝึกหัดช่องที่ 1 ก็คือวันอาทิตย์ ให้เติมเลขอะไรคะ เติมเลข 1 ลงไปเลยค่ะ ให้นักเรียนเติมเลขไทยนะคะ ต่อไปวันที่ 2 ตรงกับวันจันทร์ นักเรียนก็เติมเลข 2 ลงในวันจันทร์นะคะ ต่อไปวันอังคาร วันที่ 3 วันพุธ วันที่ 4 วันพฤหัสบดีวันที่ 5 วันศุกร์วันที่ 6 วันเสาร์วันที่ 7 ต่อไปแถวต่อไปแถวที่ 2 นะคะ 7 แล้วก็ไปวันที่ 8 วันที่ 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 และ 31 ค่ะ เดือนนี้เดือนสิงหาคมมีทั้งหมด 31 วันนะคะ ตรงกับวันอังคารพอดีเลยนะคะ แล้วให้นักเรียนบันทึกวันสำคัญของนักเรียนลงในปฏิทิน เดือนสิงหาคมมีวันสำคัญอะไรบ้าง ให้นักเรียนจดบันทึกลงไป ยกตัวอย่างเช่น วันที่ 12 สิงหาคม ตรงกับวันแม่แห่งชาติ นักเรียนก็เขียนคำว่าวันแม่ลงไปในวันที่ 12 นะคะ หรือถ้าเดือนสิงหาคมตรงกับวันเกิดนักเรียนก็เขียนว่าวันเกิดของฉัน วันเกิดคุณพ่อวันเกิดคุณแม่นะคะ ลงในปฏิทินเพื่อเตือนความจำนะคะ หลังจากนั้นเมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะรบกวนผู้ปกครองถ่ายรูป แบบฝึกหัดหน้าที่ 3 ถึงหน้าที่ 5 ส่งมาทางแอปพลิเคชัน LINE ของห้องเรียนตัวเองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ